สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็มาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ป้าจะไปไหนนะครับ วันดูมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ป้าจะไปไหนกันนะครับ
เราจะให้เอิญยังก่อน
อ่า
ไปเยี่ยมญาติที่ก่อนเด้อป้า
นะครับนี่นะครับ
จ้า ไปยัง
ต้นอะไรเอ่ย
คล้ายๆบอนไส้บ่
เออบอนไส้บักย่อม
อ๋อนี่ต้นบอนไซนะครับนี่ต้นบอนไซนะครับ
เป็นงอลง ข้างล่าง
นี่นะครับ
นิยมได้แต่พระอาจารย์แจ๋ว
แต่ว่ายังไม่ทันได้ตำตู้ทำอะไรหรอก
เออ มันเป็นงาย่อมเลยเนาะเนี่ย
แมน
แต่โค่นมันน่ะ แม่นบ่
แมนแต่เราจะบอกยังเหมือน
นี่นะครับ ต้นบอนไซ ต้นบอนไซนะครับผม
นิยมชมชอบ
นี่นะครับ นี่นะครับก็ อืม
เดี๋ยวรอส่งรอส่งบอนไซ
ป้าส่งป้า
อ่าเราส่งลุงป้าแล้วครับ
ป้าไปทำธุระ เอาไม้ออกไม้ออกหน่อย
อ่านะครับนี่นะครับ ลุงป้าก็จะไปทำธุระกันนะครับนะครับผม เนี่ยครับรอลงส่งลุงป้ากันนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะถือโอกาสลาป้าเลย
โอเคจ้ากลับวันนี้วันนี้วันอาทิตย์
อ๋อ
ครับ
ได้ครับ
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะจ๋าเห็นว่าโอ้โหจะมีโอกาส อยู่นู่นไปดอยใช่ไหม
นี่
ไปดอย
อ้าวป้า
ไปดอย
ไปดอยเออ
ป้ารู้ข่าว
ป้ารู้ข่าวเอ้ย
ไปดอย
ต้องลงไปเยี่ยมครับป้า
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ใบบุญเสร็จก่อน
มีโอกาส
อ๋อครับผม
ไปบุญเสร็จเขาไปเยี่ยม
เดี๋ยวจะ ไม่ได้ไปไง
ไม่ไปง่าย
ให้หัวหน้าไปก่อน
ให้นั่นไปก่อนเนาะ
อ่าแล้วครับให้หน่อย
ลูกน้องตามไปทีหลัง
เออ
อ่าลูกน้องตามไปที่หลังหัวหน้าตามไปก่อนไปก่อนเลย
คำสั่งออกบ่พร้อมกัน
อ่าผมยังก็ถ่ายไปต้องกันอยู่
อืม
นี่นะครับ
ลงมาแล้ว
รอรอ
อ่าลุงมาแล้วนะครับลุงมาแล้วนะครับนี่นะครับ
อ๋อลุงทำคลิปอยู่เมื่อกี้เนาะเห็นชุดนี้
นี่ชื่อ
อ่าลุงหล่อมาก
ชอบใจมาก
รอเราคิดได้เขาเหียนนี่ละ
ไอ้
สำรวจสำรวจ
สำรวจก่อนนะครับว่า นี่นะครับ
คุ้มบ้านคุ้มคนเลย
อืมเดี๋ยวก็ตก
สิตกก็ยังบ่ตก
เอามาเปิดประตูหันสะกอนในพญาไอ้มันหนัก นี่กระเป๋านี่
นี
เปิดแล้ว
ก็มาทำ
่เปิดแล้วครับ
ฮะ
เปิดแล้ว
ว่าเราบอก
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วครับเปิดแล้วนะครับ
เป็นรีโมทปลดป้า <laughs> ว่าได้บิด
นะครับนี่ครับป้า
ป้านึกว่าบิดรถเนาะ
ป้าก็ไปแล้วนะครับป้าไปขึ้นรถแล้วนะครับป้าไปขึ้นรถแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ
อ๋อสามสี่กระเป๋าป้า
ทำงานสองสามหมื่นทำงาน
แอดมินนั้น
แอดมิน
เครื่องมือแอดมินทำงานเลยนี่ป้า ไม่ได้เอาไปสองหมื่นก็มัน
จักปากกาจักดินสอจักสมุด
หอบไป
นี่นะครับ นะครับป้าก็ไปธุระนะครับนะครับ ไปรอส่งลุง นะครับ ส่งป้ากันนะครับนะครับลุงก็อ่า
เดี๋ยว
ป้าบอกรอใบบุญเสร็จนะครับ
รอใบบุญเสร็จเดี๋ยวก็ได้ไป
เดี๋ยวป้าจะพา
จะพาใบบุญ
ไปลำพูน
เออพี่เอง
ไปเที่ยว
วันที่เราเอาเครื่องตัดหญ้าไปอ่ะถุงสีแดงๆพี่เองได้ไปด้วยไหม
ไม่ได้เอาไปครับ
ไม่ได้ไปใช่ไหมมันอยู่ไหนวะเลย เครื่องมือ นี่ทำไมนอกจะไปตัดหญ้า
อ๋อ
สวนยาง
อืม
ที่เราบอกเมื่อเช้านี้จ้าได้ได้กันแล้วว่าอย่างนี้เพราะป้าตอนนี้ยังไม่ว่างเลย
ตาชาญทวงนะเมื่อกี้
ต่อไปแล้ว
ว่าจะอาร์ตจะอาร์ตกับพี่หนึ่งคล้ายๆกัน
ฮะ
เออ
ตา
คล้ายๆ
จะอาร์ตก็
ชาญทวง
กัน
โอ้ย
ตาชาญทวง
นี่จะอาร์ตกับพี่หนึ่งคล้ายๆกันนะครับนี่นะครับ
ถ้าสูงขึ้นก็ได้เหรอโอ้ยอันนี้ว่าอะไรก็เทียบก็เทียบ
นะครับนะครับนี่นะครับ
พุ่งก็ยืดนะ
คล้ายๆกันเลยนะครับ
อุตส่าห์หุบพุงแล้วเนี่ย
กายแต่ไม่มีพุงไม่ได้หรอ
นี่นะครับก็รอส่งลุงส่งป้านะครับ
ความเตรียมข้างนอกนะครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อนั่นถ้าถ้าวันนี้ถ้าเราไป ไปดูอ่างอ่าง อ่างหินที่เป็นอ่างมังกรอ่ะ
อ๋อ
เอาใส่ต้นใหญ่ๆนะ
อ่า
อืม
ต้นอะไรนะเขาเรียกอ่ะ ว่าต่อไปมันอ่า
เฟิร์นเฟิร์น เฟิร์นเฟิร์นนะ
ต่อไปมันจะมันจะใหญ่ไปเคยเห็นใน อื่นเขาอ่ะ
นี่นะครับ
ต้องเอาอ่างใหญ่ๆมาใส่
เลี้ยงปลาด้วยมั้ย
เอาอ่างใหญ่ๆมาใส่
เลี้ยงปลาหางนกยูง
ไหนใครจะไป
ไงนี่เอาใส่ต้นไม้ให้มันนอกให้มันนอก
นี่ นี่นะครับ
นี่ไอ้ถุงนี้
ให้มันนอกจะไป
ใครบ้านนอกจะไปนะครับ
แล้วไอ้ ผมฝากฝากผมเอาไว้ให้แกครับ
โอเคขอทำมันนอกเด้อเมื่อกี้แล้วแกผ่านมาอยู่
อ่า
อยู่ไหนนี่
ไปธุระมันธุระ
ไปธุระนะครับ นี่นะครับ
ใช้มินไปทำงานฝึกงาน
กินก้อยไปกินก้อย
วันที่สามงดเนื้อ เอฟ ซี ว่าให้งดเนื้อ
อ๋องดเนื้อ
ตันใจตันใจ
โอ้กินจี
ให้กินแต่ไข่นกกระทา
อืม
อ้าว
โอ
กิน้แต่ไข่ขาวอ่ะทำกินไข่เหลือง
ก็วันที่สามแล้วแหละก็
เต็มที่เต็มที่วันนี้
อ่า ก็จะรับรับอะไรดอกแอดมินป้ากันนะเพราะว่าป้าเพื่อนรับเลยเพราะว่ามันปลาเขาสมองป้า <laughs> ต้องให้แอดมินเป็นก่อน
อืม
ของป้าต้องทำซ้ำๆซักๆอยู่ประมาณสักหกเดือน
เรียนรู้จักแอดมิน
ถึงจะจำได้ อาจจะใต้เครื่องเขามันออกอยู่
นี่นะครับลุง
จานก็กลับกี่โมงกับใจ
สักหน่อยนะครับ ประมาณห้าโมงครับ
อืมคือไปตัดหางให้มันออกก็ดี
ห้าโมงเหรอ ไปตัดหญ้ากับไทยบ้านนอกไหม
<laughs>
เดี๋ยวดูดูโอกาส ไปไปได้ครับ
ไม่ใช่ให้มันออกเด้อเพื่อจะไปก่อน
ครับ
เพราะว่าเขาเรียกว่า
เมื่อกี้มันคิดรถไฟ
ถ้าทหารมาเขาจะวิ่งป่าราบ
นี่นะครับทานมาจะวิ่ง
แต่ถ้าไปนู่นก็บุกนาหน้าแต่แล้ว
มันจะได้ราบเลย ไม่ต้องตัด
ยิ่งสารา
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าทำมันนอกตัดหญ้าเสร็จนะอาจจะเห็นในตรงลานกว้างๆที่ลุงว่าจะไปทำกระต๊อบแบบเหมือนกับ
ทหารมาก็วิ่งป่าราบเลย
อืม
เอ่ออะไรนะ
บ้านสวน
ซินเดอเรลล่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย วิวสวยๆมองตั้งเทียงหน้าหน่อยก็จังมาแต่นะ
ครับ
อ๋อ
อาจจะชมวิว
ครับ
หลังสวนยางเข้าไปแต่ต้องตัดหญ้าฝ่าไปก่อน
ถ้าลุงไปอยู่หัน
อันนั้นก็ไม่
เป็น
แฟน
อันนั้นเขาไม่ปิดเขาไม่ปิดไฟวะนะ
เป็น
ว่าเด็กนั่น
ที่ปิดอยู่ข้างในหรือเปล่า
อ๋อชิดชิดก็ไม่อยู่แล้วไปเชียงคานแล้ว
ไปเชียงคาน
คิดไปตามนัดครับ
นี่
ไปบ่ได้นั่นนั่นนั่นไปไปแน่
อืม
ไปนั่นไปซื้ออาหารแมว
ไปให้อาหารแมว
เออไปอาหารแมว
ไปหักเนี่ย ไปหัก
ทำงอกเองมัน
มันงอกเอง
มันกำลังโกง
มันกำลังปรุงใหม่
นี่ลุงลุงเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน อ่าเมื่อเช้าที่ออกความคิดเห็นว่าจะจะทำรางตรงนี้หน่อยนึง เป็นร่องมาแล้วเอาดินมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ปลูกต้นกระดุมทองต้นอะไรอย่างนี้ใส่นะ
แม่
เนี่ยทำออกมาสักบล็อกนึงว่าโอ้จะโหดหัว
อ่า
นี่ บอบอสร้างออกมาอยู่เนี่ยถ้าก็ขึ้นมาก็ได้ก็อีกขึ้นมาซื้อ
ก่ออิฐแล้วก็เอาต้นไม้ลง
แล้วก็เอาดินใส่นะ
เออ
ดินที่เรา ดินผสมดินอะไรอ่ะ ปลูกต้นไม้อ่ะมันจะสวย แล้วไม่ก่อกว้างอ่ะเดี๋ยวกินเส้นเขตเส้นเขตเส้นทาง
เออเอานิดเดียว
เอาพอเอาเจาะ
เอาเจ้าเอา
ก็ได้ให้บังพื้นกำแพง
แมน ที่ก็ขึ้นมาประมาณนี้ละว่าสูงก็แห้งดอกแล้วก็
ทำเหมือนตามรั้ว
เป็นรังเอาดินใส่น่ะเหมือนเป็นกระถางดอกไม้เลยเนาะ
ครับผม
งามด้วยป่ะ
เพราะว่าเห็นมันมาเยอะแล้วแหละจะจะปลูกให้สวยหน้าบ้าน
เอาไว้ถ่ายรูป ต้นนี้ก็ปลูกสวยป่ะ
นี่นะครับก็เป็นดอกไม้นะครับสวยงามมากเลย
ดอกอันนี้เหมือนแต่ก่อนมันจะอยู่สมัยโรงเรียนนะสมัยประถม ก็ไปปลูกที่โรงเรียน
โรงเรียนประถม
ป้าเช้ามีกับข้าวยัง
เอาข้าวให้น้องแล้ว
เอาเลย
ทานแล้ว
เดี๋ยวบ่ายเอาค่อยเอาผัดข้าวผัดกุ้งมาให้
นี่นะครับอ่านะครับลุงก็เตรียมตัวออกมาแล้วนะครับ
สองกล่อง
ลุงเตรียมตัวออกมาแล้วนะครับ
ทำเป็นกลับก็ได้
ทำเป็นกับมาให้
ผัดผัดแต่กุ้งก็ได้
กุ้งให้ วันนั้นก็ผัดมาม่าใส่กุ้ง
น่าจะเป็นถ้าน่าจะเป็นรอบเย็นดีกว่าพี่นะจะได้ไม่ต้อง รอบบ่ายๆเย็นๆสี่โมงห้าโมง
แต่เถอะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูให้
นี่นะครับ
โอ้หมอกป้าดูนี่หน่อยป้า
นะครับหมอกเต็มเลยนะครับหมอกใส่หมอกเต็มเลยนะครับ
มาเริ่มเริ่มมาแล้วปีนี้
มาเริ่มมา
หน้าหนาวเริ่มมาแล้วหมอก
นะครับใส่หมอกเต็มเลยนะครับใน เอฟ ซี นะครับเต็ม
ต้นนี้มาปลูกก็สวยนะ แต่ ต้นที่เนี่ย ต้นอีดอกเหลืองๆมันจะทน
ทานตะวัน
บอบอแม่นทานตะวันมันจะทน
ดาวเรือง
รดน้ำบ่อย
ดาวเรือง
แอดมินไปไหนแอดมินยังไม่มา
ไปแต่เช้าเลย
อ๋อเขาไปแต่เช้า
ใช่ไปแต่เช้าเพราะวันนั้นเขาเช้า
โอ้
แอดมินไป
พ่อบอกว่าน้ำฝนพาไปแต่เช้าเลยเมื่อเช้า
โอเค
นะครับลุงออกมาแล้วนะครับ
ป้านี่ออกสาย วันนี้เขาบอกว่าจะเรียนได้ไม่ทัน
นี่นะครับลุงออกมาแล้วนะครับ นะครับนี่นะครับลุงออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ อ่าผมต้นฮักก็ปิดประตูให้แล้วนะครับปิดประตูให้นะครับ
ใครก็น่าจับของมือน่ะ
ฟ้องให้หน่อย
เหล็กคล้องนะครับ
คล้องเหล็กข้างในอ่ะ
ใช่เหล็กอยู่ไหนเอ่ย
เอื้อน ให้เห็นไทยมันนอก
เหล็กคือใส่อ่ะ
เหล็กเหล็กอยู่ไหนครับเหล็กอยู่ไหน
นี่เลย
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เหล็ก นี่ครับ
สวยนะ
ครับ สวยขอบคุณครับ
เสื้ออะไรอ่ะ
ตอนนั้นตอนนั้น นักรบไอ้ขุนพลนั้น
โอ้ นี่ครับ
ส่องเสื้ออะไร เสื้ออะไรครับ
อ่านอ่านอ่าน อ่าน
หน้าด้านหรือเปล่า
ไม่หน้าด่านหน้าครับด่านหน้าด่านหน้าครับ
เอ๊ะวันนั้นใครบอกนะ
เอ้ยไม่ไม่ใช่
พี่มานา
ว่า
ลุงพลเอ่อ
นั่น
เฮ้ยใช่พี่อ่านดี
เออด่านหน้าครับเออครับ
ๆก็อย่าลืมเข้าไปดูนะช่องพี่นะครับ
ครับผม
สุดอ่ะ เข้าไปดูหน่อย
ครับผม
ตอนนี้ เราจะมี ทาง ทางฟ้าซาตาน ฟ้าสายฟาด เข้าไปดูหน่อยให้กำลังใจเขาหน่อย พี่เข้าไปดูเปล่า
ดู
ดูใคร
ดูเขานั่นแหละ
ตาหายยังถ้ายังไม่หายพี่เพชรจัดให้อีกข้างหนึ่ง
โอ้ยนะครับ
พูดไปบอกว่ามอดมันเข้าตา
มอด
จริง
มอดมีแค่ มอดมีห้าขา
ๆมอดมีห้าขา
มอดห้าขาโอ้ยโอ้ยโอ้ทำไมขามันเยอะจังครับ
ขามันเยอะ
ที่มอดมีขาเยอะนะ
อ๋อ
เจอมอดพี่เพชรเนี่ย
ใช่ครับ
ตาแทบบอด
เพราะต้องมอง
นี่นี่
เพราะต้องส่งเลย ไปไปไปเดี๋ยวดูหลานให้ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
ขับรถดีๆลุง
อ่าลาครับลุงก็ไปแล้วนะครับนะครับก็ไปส่งลุงป้าทำธุระนะครับไปส่งลุงส่งป้าทำธุระแล้วนะครับ ตอนนี้
ไปกี่โมง
เดี๋ยวห้าโมงครับ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
กลับไปซักผ้า กลับไปซักผ้า
ซักมือวะ
เครื่องเครื่อง
อ๋อครับ
นะครับ ลุงไปธุระนะครับ ลุงไปธุระบอกไปธุระ
ก่อนทำงานพรุ่งนี้
นะ นี่ครับ นี่สุดหล่อของเรานะครับ นี่เสื้อแดงแป๊ดเลย
อย่าลืมมาให้ไทยบ้านนอกด้วยเนี่ย
นี่ครับอ่าเดี๋ยวเอาให้ลุงไทยบ้านนอกนะครับนี่นะครับ
ไปนะเนาะลุงไปไหนเนาะจะเอ็ม
ไปธุระครับไปธุระ
อ่าลุงไม่ได้บอกว่าไปไหน
เสร็จเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้น
ครับผม
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ
แจ้ง แจ้งพิกัดไม่ได้
แจ้งพิกัดไม่ได้เสร็จเมื่อไหร่มาเมื่อนั้น ไปแล้ว
อ่าครับลุงก็ไปแล้วนะครับลุงไปแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ดูคลิปดูไลฟ์สดสักคนละสามนาทีนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อที่ว่า เอ ไอ จะได้นำเข้าสู่ระบบนะครับ รวมถึงการ ดูโฆษณาด้วยนะครับ ไม่ข้ามโฆษณาครับ แล้วก็คลิปคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับนะครับ